โอเคครับ เรามาต่อกันนะครับ มาลงมือปฏิบัติกันนะครับ แต่ก่อนปฏิบัติก็นิดนึงนะครับ อันนี้คือ ไอ ซี ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ไอ ซี ตัวนี้นะ ตอนนี้ผมจะทำอะไรนะครับ ผมก็จะวัดที่ขานี้นะครับ ขานี้ต้องมีไฟอย่างน้อย สองร้อยห้าสิบ กว่าโวลต์นะครับ เพราะว่าขานี้เขาจะต่อไฟ สามร้อย เข้ามานะครับ สามร้อย เข้ามา ผ่านไดโอด ผ่านซีเนอร์นะครับ ผ่านซีเนอร์สองตัวนะครับ จากคลิปที่แล้วเนี่ย จากคลิปที่ผมเคยซ่อมแล้วเนี่ย ตรงนี้มันวัดได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ แล้วขานี้ก็ต้องมีพันออกนะครับ มีพันออกมา แล้วขานี้ที่เคยวัดเมื่อครั้งก่อนนะครับ ก็จะมีไฟอยู่ประมาณสัก เก้าถึงสิบสี่ โวลต์ จะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะครับ แล้วก็ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ เราก็จะวัดขานี้นะครับ วัดขาใดก่อนว่ามันมีพันออกไหมนะครับ เดี๋ยวมาลงมือเลยนะครับ ตอนนี้ตามหลักการของผมจริงๆเนี่ย ผมจะต้องถอดมอสเฟตตรงนี้ออกก่อน ถอดออกก่อนนะ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ถอด เพราะว่ามาเดิมๆแบบนี้ก็เดิมๆก่อนนะครับ ลองดูว่ามันจะทำงานได้ไหมนะครับ ก็คงต้องทำไม่ได้แหละ ถ้าทำได้เขาคงจะ จะไม่ให้ซ่อมนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ไฟจะออกจุดนี้นะ ไฟจะออกจุดนี้ บวกกับลบจุดนี้นะครับ ประมาณ สิบสาม โวลต์นะครับ นี่นะครับ เราก็วัดเอาพุตก่อนเลยนะครับ อันดับแรก ก็ลองดูนะครับ อ่ะ เปิดนะครับ สาม สอง หนึ่ง ตอนนี้ผมต่อผ่านหลอดไฟนะครับ ก็ไม่มีอะไรระเบิดนะครับ ลองวัดดูนะครับ ตรงนี้เป็นไฟ C สี่ร้อย นะครับ C สี่ร้อย โวลต์นะ อ่ะ ลองดูนะครับ อันนี้เป็นขั้วลบ อันนี้เป็นขั้วบวกนะครับ บวกกับลบนะ ไฟตอนนี้ได้ สามร้อยสามสิบ ไฟเข้าเรียบร้อยนะครับ ไฟเข้าแล้ว เรามาวัดที่เอาพุตดูนะครับ เอาพุต อ่า บวกลบนะ ลองดูนะครับ ตรงนี้เป็นบวก ตรงนี้เป็นลบนะครับ ก็วัดดูนะครับ บวกกับลบ ดูที่มิเตอร์นะครับ มิเตอร์ก็ไม่ทำงานนะครับ เป็นศูนย์ ศูนย์โวลต์ก็คือไฟไม่ออกนะครับ อ่า ไฟไม่ออกเรียบร้อยนะ แล้ว ไอ ซี ขาสตาร์ทนะครับ ขาสตาร์ทคือขานี้นะ ขาสตาร์ทคือขานี้ เราก็จิ้มกาวเข้าไปนะครับ ไฟเข้าขาสตาร์ท ไฟเข้าไหม ไฟ สามร้อยสามสิบ นะครับ ไฟ สามร้อยสามสิบ เข้ามาเรียบร้อย อ่ะ ลองดูนะครับ ไฟ สามร้อยสามสิบ เข้ามาผ่านไดโอดตัวที่หนึ่งนะครับ มันเป็นซีเนอร์เนาะ ผ่านซีเนอร์หรือไดโอดนี่แหละ ได้ สองร้อยเก้าสิบ มันก็ลดลำดับลงมานะครับ ผ่านตัวนี้ไหม ตรงนี้ สองร้อยห้าสิบ ครับ อ่า โดยประมาณนั้น คลิปที่ผมเคยซ่อมนี่มันประมาณ สองร้อย สองร้อย เท่านี้แหละ ประมาณนี้ผมยังจำได้อยู่นะครับ แต่คลิปนั้น ซีเนอร์ สองตัวนี้ช็อตนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ช็อต อาร์ ตัวนี้ก็ขาดอยู่แถวๆนี้แหละนะครับ อ่า ตอนนี้คลิปนี้ไม่ช็อตนะครับ แล้วไฟเข้าขาแปดครับ เนี่ยไฟเข้าขานี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า ไฟเข้าขานี้ อันนี้ไฟ วี ดี ซี ครับ วี ดี ซี นี่จะขึ้นจะลงจะขึ้นจะลงนะครับ เนี่ยเขาจะขึ้นจะลง อันนี้ถูกต้องแล้ว วี ดี ซี ก็ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ขาพันครับ ขา ขาได้เลยนะครับ ขาพันนะครับ ขาพันนี่ก็ลักษณะก็มีพันออกนะครับ มันจะไม่นิ่งนะ สังเกตดูนะครับ มันจะไม่นิ่ง เนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงอยู่ ถึงขาเกตไหมนะครับ ลองดูนะ เนี่ยก็มีครับ ก็มีแต่ว่า มอสเฟตมันไม่ทำงาน มอสเฟตมันเสียหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ลักษณะมันก็มีพันอยู่นะครับ แต่ว่าพันมันไม่ อืม เรา เรามอง เราบอกอะไรไม่ได้ ถ้าเราไม่ใช้สโคปนะครับ หรือว่าใช้มิเตอร์เข็มนะ โอเค เบื้องต้นตามนี้ก่อนนะครับ อ่ะ ปิดสวิตช์ก่อน พอปิดสวิตช์เสร็จ ก็ดูว่าไฟมันเนี่ยค้างอยู่ไหม ถ้าไฟยังค้างอยู่ก็แสดงว่ามันทำงานไม่เต็มที่อะไรประมาณนี้ อ่า วัดผิดนะครับ ไฟกระแสตรงนะ ลองดูนะ เนี่ยไฟมันก็มีอยู่ครับ ถ้ามันทำงานได้ สวิตชิ่งทำงานได้ปกติเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างจะเป็นศูนย์โวลต์ไปเลยนะครับ โอเค ไฟไม่ ไฟยังมาอยู่นะครับ งั้นเราก็คลายประจุตามแบบเดิมของเรานะครับ คลายประจุไปเลยนะครับ คลายไป ก็มีไฟแวบๆขึ้นอยู่นะครับ โอเค ถอดปลั๊กถอดอะไรออกเรียบร้อยนะครับ อ่ะ คราวนี้ก็ตามสูตรผมเลยนะครับ ผมจะเอามอสเฟตตัวนี้ออก จริงๆผมต้องเอามอสเฟตตัวนี้ออก แต่ว่าเช็คให้เพื่อนดูนะครับ ตามหลักการเลยนะครับ เพื่อนๆต้อง ต้อง ต้องเช็คพันตรงนี้ให้ได้ก่อน ไม่ใช่เรา เรา เราจะไม่เช็คพันอยู่ที่ในตอนที่เราใส่มอสเฟตเข้าไปนะครับ เราจะไม่เช็คแบบนี้นะครับ อันนี้ผมเช็คให้ดู เพราะว่าไหนๆมันก็เสียละ ถ้ามันช็อตเราต่อผ่านหลอดไฟครับ มันก็จะติดหลอดไฟเราก็ติดสว่างไปนะครับ ยาวเลยนะ เพราะเพื่อนบางคนบอกไม่อยากให้ตัดอะไรประมาณนี้ บางทีมันก็ต้องตัดบ้างนะครับ ตอนนี้ถ้ามอสเฟตมันไม่เสียก็แสดงว่า อ่า ตัว ไอ ซี พันเนี่ยมันทำงานไม่ได้ มันส่งพันไม่ได้ แต่เมื่อกี้เราเช็คมันก็เหมือนจะมีพันอยู่นะครับ แต่พันมันอาจจะไม่สมบูรณ์ หรือมีปัญหาอยู่หรือ R หรืออะไรขาดเราก็ไม่รู้นะครับ เราก็ค่อยมาเช็คดูอีกทีนึง แต่โดยหลักการเราเลยเนี่ย เราก็ต้องเอาตัวนี้ออกนะครับ หนึ่ง กันไว้ว่าไม่ให้มันระเบิด ไม่ให้มันช็อตนะครับ เราต้องเช็คให้เรียบร้อยก่อน ถอดเรียบร้อยนะครับ ถอดเรียบร้อยละ ก็เราก็มาเช็ค MOSFET ตัวนี้ว่ามันช็อตไหมนะครับ ลองเช็คดูนะ มันมี MOSFET สองตัวนะครับ ตัวนี้ตัวเก่า ตัวเก่า ตัวแรกสุดเลย อันนี้เขาเปลี่ยนมาใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ อ่าเราลองเช็คตัวเก่าดูนะ ผมก็ตั้งปี๊ดๆนะครับ เนี่ยเช็คช็อตไม่ช็อต ขา gate ซ้ายสุดนะครับ ช็อต ช็อตนะครับ ช็อต ช็อตทุกขา เนี่ย อันนี้ช็อตนะครับ อันนี้ตัวใหม่นะที่เปลี่ยนไปช็อตไหม ไม่ช็อตนะครับ มาไม่ช็อต มันไม่ทำงานครับ มันไม่ทำงาน โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน ตัวนี้นะครับ ผมตั้งข้อสังเกตก็คือตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวแรกเลยไหม หรือว่าตัวที่สองก็ไม่รู้นะ แต่จะเป็นตัวที่หนึ่งหรือตัวที่สองก็ตามนะครับ ตัวนี้ช็อตครับ ช็อตขา gate นะ ลองดูนะ ช็อตขา gate เนี่ย ช็อตขา gate ถ้าช็อตขา gate นะครับ ร้อยทั้งร้อยครับ ไอ ซี ตัวนี้จะพังตาม จะพังตามนะครับ เพื่อนๆดูนี่นะ ผมเคย เคยพูดหลายครั้งแล้ว อันนี้เป็น ไอ ซี ไอ ซี เบอร์นี้แหละครับ เบอร์ที่เรากำลังซ่อมเนี่ย ขาไดอยู่ตรงนี้ครับ ขาไดอยู่ตรงนี้นะ ขาไดอยู่ตรงนี้ ต่อลักษณะวงจรลักษณะเลย มีไดโอดหนึ่งตัว มี R มีอะไรก็ว่าไปนะครับ เมื่อไหร่ที่ขา gate ขา gate นะครับ ขา gate ตรงนี้ ช็อต ช็อตกับสามขานี้มันหมายความว่าอะไร ขา gate ช็อตกับขา drain นะครับ นี่ขาไฟสามร้อยนะครับ ไฟสามร้อยมาตรงนี้ครับ เมื่อมันมาตรงนี้มันช็อต มันก็ต่อตรงเลยครับ ไฟสามร้อยมันจะวิ่งเข้าที่ ไอ ซี ไดตรงนี้โดยตรง ไอ ซี ไดตรงนี้จะต้องเสียครับ จะต้องช็อตไป อาจจะช็อตมากช็อตน้อยก็แล้วแต่ ก็ว่านไปนะครับ หรือเขาเปลี่ยนมาใหม่เราก็ไม่รู้ อ่า ตัวนี้นะครับ โดยหลักการแล้วต้อง ต้องเช็คพันตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วเราเกิดการช็อตเมื่อไหร่ R แถวนี้ก็จะขาด R แถวนี้นะครับ พวกตัวป้อนกลับเนี่ย มันจะมีตัวป้อนกลับ เนี่ย ป้อนกลับด้านนี้นะครับ ป้อนกลับมา เมื่อมันช็อตลงลงแรงมากเนี่ย ไฟตรงนี้ก็ขาด R ตรงนี้ก็ขาด R พวกนี้มันค่าต่ำๆ เนี่ย อย่างนี้ ศูนย์จุดสองสี่ โอห์ม เนี่ยอาจจะขาดนะครับ R พวกนี้ขาด แต่ในวงจรเราเนี่ยมันเป็นซีเนอร์ครับ มันเป็นซีเนอร์ตัวนี้ เนี่ย ซีเนอร์ตัวนี้นะครับ ซีเนอร์ตัวนี้น่าจะช็อต เราก็ลองดูครับ ลองวัดดู วัดซีเนอร์ดูนะครับ เนี่ยครับ เรียบร้อยครับ อ่า ช็อตไปหนึ่งตัวนะครับ อ่ะ ลอง ลองเอาออกเลยนะครับ เอาซีเนอร์ออก ซีเนอร์ตัวนี้เคย เคยเปลี่ยนไปแล้ว มัน ห้าจุดหนึ่ง โวลต์ ผมก็พอมีข้อมูลนะครับ อ่า เอาออกเลยนะ อ่า เรียบร้อยนะครับ ซีเนอร์จะคุมไฟไม่ให้เกิน ห้าจุดหก ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ถ้าเกินเมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะ feedback กลับมาที่ขานี้นะครับ ขานี้ทำให้ตัวนี้ตัดการทำงาน ก็ protect เท่านั้นเองนะครับ ก็ตัดไป ก็ลองดูนะครับ อ่า ลองดูเอาซีเนอร์ตัวนี้ใส่แทนเข้าไป นี่แหละครับ ถ้ามันสดแล้วต่อเนื่องยาวมันก็จะเสียเวลาคลิปมันก็จะนานขึ้น อ่า ประมาณนี้นะ อ่า ซีเนอร์เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ก็เราก็วัด R วัดอะไร เราไม่วัดก็ได้ เราก็มาวัดสัญญาณพันที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง อ่ะ ลองดูครับคราวนี้ เราก็ลองวัดสัญญาณพัน อันนี้ปกติพาเพื่อนซ่อมไล่ทีละตัวทีละตัวไปนะครับ อ่ะ ลืมดู ซีเนอร์ตัวนี้มันช็อตจริงไหม หรือวัดในวงจรแล้วมันช็อตนะครับ อ่ะ ลองดูนะ นี่ซีเนอร์นะ ไม่เหลือครับ ช็อตต้องข้างเลยนะ คือช็อตครับ ซีเนอร์ตัวนี้จะมีผลในการ ถ้ามันช็อตนี่ มันอาจจะไม่ protect ครับ อ่ะ โอเค มันช็อตละ เรียบร้อยนะครับ ซีเนอร์ตัวนี้นะ ช็อตไปเรียบร้อยหนึ่งตัว ก็เดี๋ยววัดพันใหม่ครับ ว่าจะมีพันออกไหม อ่ะ เปิดนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่ะ เปิดเรียบร้อยนะครับ เราดูใหม่ครับ มีพันไหม ไฟกระแสสลับขึ้นหรือเปล่านะครับ อ่ะ ลองดูนะ จับกาวตรงนี้ จับตรงนี้เลยนะครับ อ่า ลักษณะก็มีพันออกนะครับ ลักษณะมีพันออก ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ มีขึ้นมีลงนะ แต่ว่าใช้มิเตอร์เข็มจะชัดเจนที่สุด ถ้ามีพันนี่เข็มมันจะตีขึ้นแล้วก็ตก ตีขึ้นแล้วก็ตก อะไรประมาณนี้นะครับ เราจะตั้งมิเตอร์ที่ประมาณสัก สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า นะ ก็ลองดูครับ จับขา กาวนะครับ แล้วก็ขานี้เลย อ่า พันไม่ออกนะครับ เพื่อนสังเกตดูตรงนี้นะ อ่า ผมตีที่ ศูนย์จุดห้า นะ ศูนย์จุดห้า นะครับ ออกไหมครับ มันมีนะ มันมีพัน แต่ลักษณะพันมันไม่ใช่ลักษณะนี้ ถ้าเราซ่อมบ่อยๆ เราจะรู้ครับ มันจะตีขึ้นแล้วก็ลง ตี ตีขึ้นอย่างนี้แล้วก็ลงนะครับ เป็นจังหวะ ตีขึ้นแล้วก็ลง เป็นลูก เป็นลูก เป็นลูกไปนะครับ เนี่ยลักษณะนี้นะ อย่าได้หลงประเด็นนะครับ ผมคิดว่านะ ผมเข้าใจว่าพันไม่ออกนะตอนนี้ ต้องใช้สโคปครับ แต่ แต่ถ้าดูตามนี้นะครับ ดูตามนี้ พันมันไม่ใช่ลักษณะอย่างนี้ อันนี้มันถี่เกินนะครับ เนี่ย มันเลยทำงานไม่ได้ อ่า นี่ นี่ข้อสันนิษฐานผม ข้อที่สองนะ ผมคิดว่า ไอ ซี ตัวนี้เสียแล้วนะครับ แล้วก็พันไม่ออก เดี๋ยวเราวัด scope ครับคราวนี้ เดี๋ยวผมขอตั้ง scope นิดนึงนะครับ จะอธิบายเพื่อนๆได้เห็นรูปร่างเลยนะครับ โอเคครับ มาต่อกันนะครับ ผมก็ตั้ง scope เรียบร้อยนะครับ แล้วก็วัดสัญญาณพันแล้ว ถ้าเพื่อนๆเห็นอย่างนี้ก็คิดว่าสัญญาณพันน่าจะออกใช่ไหมครับ มัน มันก็ออกจริงๆนะครับ มันก็ออกจริงๆ แต่ว่าดูลักษณะนะครับ ลักษณะพันนะ มันจะออกแล้วก็หายนะครับ เนี่ย อันนี้ อันนี้คือพัน อ่ะ พันที่เราอยากใช้ อยากได้นะครับ ไอ้ ไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ย แต่หลังจากนี้เนี่ย เนี่ย เห็นไหมครับ มันพูดไม่ทันเลย อธิบายไม่ได้นะครับ ถ้าพันมันออกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนี่ มัน มันโอเคนะครับ แต่ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย มันจะมี มันจะมีแวบๆมาที่ไม่ใช่พัน อ่า มันหายครับ มันหาย เนี่ย เนี่ย มันจะมี ถ้าพันจะเป็นสีเหลือง ไอ้ สี สี่เหลี่ยม อ่า ลองดู ผมจะกดหยุด มันกดไม่ค่อยทันครับ เนี่ย อันนี้ไม่ใช่พันครับ ลักษณะนี้ไม่ใช่พัน ผมหยุดไว้ พอดีหยุดทันนะครับ อ่า ผ่านไปนะครับ เนี่ย มันจะมี มันจะมั่วครับ มันจะมั่ว ถ้าพันจริงๆ มันจะไม่ออกอย่างนี้ ไอ้ที่สี่เหลี่ยมนะ เพื่อนสังเกตดูนะครับ สี่เหลี่ยมนะคือพัน อ่า เราจะหยุด scope ยังไงดี อ่า ต้องใช้ trigger เมนูนะครับ อ่า กด เนี่ย เนี่ย เนี่ยคือพันครับ นี่คือพันที่ ที่เราต้องการนะครับ นี่คือพันที่เราต้องการ มันจะต้องออกลักษณะพันอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ไม่น่าจะมีอะไรปนแทรกเข้ามา แต่เพื่อนๆลองดูนะครับ ลองดูนะ อ่า ลองดูนะครับ มันจะพูดยากอยู่ ต้องทำบ่อยๆครับ เนี่ย เนี่ย เมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้นะ ที่มันออกมา มันจะไม่ใช่พัน อันนี้เป็นพันนะ อันนี้เป็นพัน อันนี้เป็นพันอยู่ มันก็แวบ แวบ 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 นะครับ มันแวบหาย แวบหาย แล้วอีกอย่างหนึ่งสัญญาณ สัญญาณพันมันจะเบานะครับ เพราะว่าจากคลิปที่แล้วเนี่ย ผมตั้งไว้ที่ ห้าโวลต์ต่อช่อง ห้าโวลต์ต่อช่อง แล้วก็ ห้า ไมโครเซกต่อช่องนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ เนี่ย อันนี้คือพันนะ ถ้าเพื่อนสังเกตดู อันนี้คือพันเนี่ย แต่มันจะไม่ แต่มันจะมีที่ไม่ใช่พันขึ้นมาอีก กวนๆอยู่เนี่ย นี่ครับ ลักษณะนี้นะ เนี่ย แวบแวบแวบ ก็ผมสรุปว่า ไอ ซี น่าจะมีปัญหานะครับ ไอ ซี น่าจะมีปัญหา ก็เดี๋ยวลองเปลี่ยน ไอ ซี นะครับ ลองเปลี่ยน ไอ ซี ดู ทำการเปลี่ยน ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ลองดูนะ แล้วพันมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ มาต่อกันหลังจากที่เปลี่ยน ไอ ซี เรียบร้อยนะครับ ผมก็ใช้ scope วัดเท่าเดิมนะครับ ห้า โวลต์ แล้วก็ ห้า microsec นะครับ นี่นะ สังเกตสัญญาณพันมันจะมีความแรงแล้วก็สวยงามนะครับ แล้วก็จะไม่มีอะไรกวนเลย จะมีแต่สัญญาณพันเท่านั้นนะครับ ที่ขึ้นมานะครับ คราวนี้ผมก็ลองใช้ trigger เมนูนะครับ ในการ trig แล้วก็เป็น normal ดูนะครับ นี่ลักษณะนี้นะครับ นี่คือลักษณะพันที่ถูกต้อง ถูกต้องสวยงามของเขานะครับ จะไม่มีอะไรปนแทรกเข้ามานะครับ นี่ลักษณะนี้เลยนะครับ เมื่อกี้ก็พันก็ลักษณะแบบนี้ แต่ว่าความแรงมันต้องแค่หนึ่ง หนึ่งโวลต์นะครับ ถึงจะจับได้ แล้วก็มันมี มี มีสัญญาณกวนเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับ นี่ลักษณะนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองใช้มิเตอร์เข็มนะครับ อ่า มิเตอร์เข็มนะ สังเกตดูนะครับ จับพันให้ดู ก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนกล้องหน่อยนึงเนาะ นี่นะครับ ก็ลบเข้าตรงนี้นะครับ พันผมก็จับที่ สองจุดห้า โวลต์นะ ผมตั้งที่มิเตอร์ สองจุดห้า โวลต์นะครับ สังเกตดูพันนะครับ นี่ครับ ลักษณะเขาตีขึ้นแล้วก็ลงเลยนะครับ สองจุดห้า นะ เมื่อกี้นี่เราใช้ สองจุดห้า เหมือนกัน แต่มันจะ จะมีความถี่แค่นี้ ดิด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 แค่นี้นะครับ ไม่รู้จะอธิบายยังไง เพื่อนๆย้อนดูคลิปนะครับ อันนี้คือพันลักษณะที่ถูกต้องเลยนะครับ สองจุดห้า จะขึ้นแล้วก็ลง ก็แล้วแต่รุ่นที่เขาออกแบบนะครับ เพราะบางคนจะ จะอาจจะหลงประเด็นได้นะครับ อันนี้ สองจุดห้า นะ เอ ซี นะครับ วัด เอ ซี ดู ขอไปนะครับ กล้องมันใกล้มาก อ่า นี่ครับ นี่ สองจุดห้า ครับ ลักษณะนี้เลยครับ นี่คือพันนะครับ ก็ใช้มิเตอร์เข็มก็เพื่อนๆก็จดจำลักษณะไว้นะครับ ถ้าไม่มี scope อย่างนี้เลยนะครับ ชัวร์เป๊ะนะครับ ย้อนคลิปดูได้นะครับ ก็ถ้าเป็นลักษณะรูปแบบนี้ก็ใช้งานได้นะครับ น่าจะใส่ MOSFET แล้วก็มีไฟไฟออกนะ น่าจะทำงานได้แล้ว ต่อกันนะครับ หลังจากที่ใส่ MOSFET เรียบร้อยนะครับ ใส่ด้านนี้นะ ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาทดลองไฟกันดูนะครับ ผมก็ต่อ output นะครับ เป็นหลอด แอล อี ดี สิบสอง โวลต์นะครับ ก็เช็คที่ตรงนี้นะครับ มีโหลดมานะครับ อ่ะ ลองดูนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่า ออกเรียบร้อยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะ คราวนี้เราก็ลองวัดไฟที่เอาคุณดูนะครับ สิบสาม โวลต์ครับ สิบสามจุดสองเจ็ด ก็อยู่ที่ ประมาณนี้นะครับ เขาบอกว่า สิบสามจุดสองเจ็ด คราวนี้สิ่งที่ผมจะพาเพื่อนๆทดสอบอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่าจุดนี้นะ จุดนี้นะครับ เขาก็จะมีไฟมาเลี้ยง จากนี้นะครับ เพื่อนๆไล่ไปนะ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เขาก็จะไปเลี้ยงที่ชุด backlight ครับ เนี่ยชุดชุดนี้เป็นชุด backlight ต่อนะครับ ตรงนี้ก็คือ แอล อี ดี ที่จะต่อไปที่ backlight นะครับ เป็น แอล อี ดี นะ ไฟตรงนี้เข้า สิบสาม ครับ หลักการเดิมนะ เข้า สิบสาม โวลต์นะครับ ออก สิบสาม โวลต์ ก็แสดงว่าตอนนี้ยัง แอล อี ดี นี่ยังไม่ถูกสั่งให้ทำงานนะครับ ตอนนี้เขาอยู่ในส่วนของ standby อยู่นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะมาทดลองสั่ง power on ดูนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมซ่อมไอ้ตัวนี้ผมไม่ไม่ได้สั่ง power on นะครับ แต่ก็ทำงานได้อยู่ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆมาดูใกล้ตรงนี้พิจารณาตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ อ่า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาจะเขียนบอกเลยว่า ขาไหนเป็น power on นะครับ นี่นะ สังเกตดูนะครับ เขาจะเขียนบอก ตรงนี้เป็น on off ตรงนี้เป็น dim คือคือ dim นะครับ อันนี้คือ พี เอส on นะครับ เพราะฉะนั้น สาม ขาเนี่ย เราจะต้อง เอาไฟมาป้อน สาม โวลต์ให้หมดตรงนี้นะครับ สาม ขานี้อยู่ตรงไหนครับ สาม ขาคือขานี้ครับ ขานี้นะ นี่ขา ขานี้ ขานี้คือ on off นะครับ ขานี้ก็คือ dim นะครับ ขานี้ก็คือ พี เอส on นะครับ อันเดี๋ยวผมจะบัดกรีตรงนี้นะครับ บัดกรีสามตัวนี้ติดกันเลยนะครับ แล้วก็ ใช้ไฟสามโวลต์ป้อนเข้ามาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะคะ อ่า เดี๋ยวเราลองดูนะครับ เดี๋ยวผมลอง เชื่อมก่อนนะครับ ต่อกันนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ขออภัยอย่างแรงเลยนะครับ เพราะเปลี่ยนมุมกล้อง เพราะว่า ตัวขาตั้งกล้องผมเรียบร้อยไปแล้วกลับบ้านเก่านะครับ ใช้เป็นเวลานานนะครับ ก็คงต้องหาซื้อใหม่กันไป โอเคครับ เข้าเรื่องกัน ตอนนี้ผมก็บัดกรีตรงนี้ สาม ตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือตัวที่หนึ่งเนี่ยก็จะมี on off นะครับ คือตัวนี้นะ on off แล้วก็ dim นะครับ dim แล้วก็ พี เอส on นะครับ สาม ตัวนี้จะถูกสั่งมาจาก power อ่า จากเมนบอร์ดอีกทีหนึ่งนะครับ เวลาเรากดรีโมท เขาก็จะสั่งเปิด backlight เปิด power on มานะครับ เพื่อทำให้ชุดภาคจ่ายไฟทำงานได้สมบูรณ์แบบเต็มที่ขึ้นนะครับ จ่ายไฟได้เต็มขึ้น จากนั้นก็จะส่งคำสั่งเนี่ย เปิด backlight นะครับ เปิด backlight แล้วก็สั่งมาให้ชุดนี้เพิ่มลดความสว่างในเวลาพร้อมๆกันนะครับ ก็สังเกตดูนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ เวลาที่ผม power on เนี่ย ผมก็จะใช้มิเตอร์นะครับ ใช้มิเตอร์เข็มเรานี่แหละ ก็คือเอาไฟสามโวลต์นี้ป้อนเข้ามานะครับ ผมก็พูดในทุกคลิปนะครับ ก็มิเตอร์เข็มเนี่ย อาร์ คูณหนึ่งนะครับ เขาจะจ่ายไฟสามโวลต์นะครับ ก็ไม่ต้องเอา R เอาอะไรไปต่อนะครับ จาก สิบสอง โวลต์เข้าตรงนี้เราก็ไม่ต้องนะครับ เราใช้มิเตอร์เข็มเลย จะง่ายแล้วก็สะดวกแล้วก็ปลอดภัยกว่านะครับ พอป้อนเข้าไปเสร็จเนี่ย ไฟจาก สิบสาม โวลต์เนี่ยเขาจะส่งมาที่ชุด backlight นะครับ มันก็จะ power up ขึ้นนะครับ ถ้าถ้าขึ้นแล้วก็ลง อันนี้ปกติ เพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้ต่อที่ตัวหลอด แอล อี ดี ไว้นะครับ ที่ชุด backlight ต่อไว้ เขาก็จะตัดการทำงานนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูเลยครับ สาม สอง หนึ่ง อ่า เปิดเรียบร้อยนะครับ อันนี้เรียบร้อยนะ ไฟ สิบสอง โวลต์ สิบสาม โวลต์ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะ ออกเรียบร้อยนะครับ เพื่อนสังเกตตรงนี้นะ ออกเรียบร้อยนะครับ สิบสาม โวลต์เนี่ยเขาก็ส่งมาที่ชุด backlight ครับ อ่า ชุด backlight ชุดนี้เลยนะครับ ก็สังเกตดูจะได้ สิบสาม โวลต์ที่ขอบจอนะครับ ที่นี่นะ เข้า สิบสาม เข้า สิบสาม ด้านนี้ ออก สิบสาม ด้านนี้ ก็แสดงว่าชุด backlight ยังไม่ทำงานนะครับ แล้วผมจะสั่ง power on นะครับ เพื่อนๆสังเกตที่ที่มิเตอร์นะครับ อ่า ลองดูนะ สาม สอง หนึ่ง ปึ๊ด เห็นไหมครับ สามสิบ กว่าโวลต์ครับ สามสิบสอง โวลต์ แล้วก็ตกลงนะครับ อันนี้ผมสั่งละ หยุดละ ตกลง เหลือ สิบสาม โวลต์เท่าเดิม อ่า ลองดูนะ ตอนนี้ชุด backlight ถามว่าปกติไหม ปกติทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เขาก็ตัดลงปกติ อ่ะ ผมจะลองจับแช่ไว้เลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง ปึ๊ด ขึ้น สามสิบสาม ครับ สามสิบสาม โวลต์ครั้งแรกนะครับ แล้วก็ตกลงเรื่อยๆครับ อันนี้เขาตัดการทำงานแล้ว ปกตินะครับ ก็คือมันไม่มีชุด backlight ไม่มีตัวป้อนกลับมา เขาก็เช็คได้ว่าไม่มีตัวอะไรป้อนกลับ เขาก็ตัดการทำงานไป อ่ะ อีกสักรอบนะครับ ตอนนี้ สิบสาม นะ สาม สอง หนึ่ง ปึ๊ด ขึ้น สามสิบสาม โวลต์ครับ หนึ่งประมาณนี้ ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ชุดนี้ซ่อมได้เรียบร้อย เช่นเคยนะครับ ก็ทดลองชุด backlight ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้ากรณีนี้นะครับ ถ้าเราใส่ชุด backlight ครบแล้วเนี่ย ใส่ อ่า พอเราสั่ง power on ปั๊บ แสงมันแวบแล้วก็ตก ก็แสดงว่าตัว backlight หรือว่าชุด ชุด backlight เนี่ยมีปัญหานะครับ เราก็ต้องมาตรวจซ่อมตรงนี้ดูนะครับ แต่ตอนนี้เขาถามว่าทำงานไหม เขาทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้สมบูรณ์แบบ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมกันมา ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบนะครับ ก็บอร์ดเดิมๆนะครับ เคยรีวิวแล้ว แต่ตอนนี้ก็เสียไม่มากนะครับ สรุปแล้วก็เสียอยู่ สาม ตัว สามสี่ ตัว ที่มาผมนะ มาผมนี่เสีย สอง ตัว ก็คือมี มี ไอ ซี แล้วก็ Zener Diode นะครับ อ้าว หายไปแล้วนะครับ Zener Diode ห้าจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ ก็เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ได้ความรู้ใหม่นะครับ ในการวัดสัญญาณพันว่าพันควรจะแบบไหนควรจะได้หรือควรจะไม่ได้นะครับ ให้พันตัวนี้นะ ก็เป็นความรู้เสริมไปนะครับ ต้องขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ